คือตอนแรกอะรูปนี้ใช่ปะตอนแรกอะถ่ายที่ไอ้นั่นอะชื่ออะไรนะ ข้างสระว่ายน้ำอะ
ข้างสระว่ายน้ำสนามวอลเลย์
สนามบาส
เออสนาม
คือถ่ายรูปสนามบาสใช่ปะแล้วแบบคือถ่ายออกมาแสงมันไม่สวยเว้ย
อ๋อ
นี่แนะนำว่าถ้าถ่ายสนามบาสอะแบบถ่ายให้มัน advance ไปเลยถ้าถ่ายแบบสวยๆอะไม่ค่อยเหมาะแต่ทีเนี้ยช่างกล้องอะเขาก็เลยพามาถ่ายตรงนี้แต่ก็แบบอืมก็สวยดี
เออแสงสวย
เออ
เอาทุกคนตั้งใจทำงานกันนะ อีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะถึงวันงานแล้ว ยังไงก็ขอตามงานก่อนแล้วกัน
เฮ้ยมึงคำตรงนี้มันผิดนะเว้ยมึงใช้คำนี้ไม่ได้มึงต้องแก้
เออเดี๋ยวแก้ให้ แล้วก็เอกสารอีกตัวนึงส่งห้องวิชาการเรียบร้อยแล้วนะ
เออโอเค
อ๋อเออนี่สินสดกราฟิกและ storyboard เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับกราฟิกใกล้เสร็จแล้ว
เอ้ย storyboard กำลังทำให้อยู่เลย รอแป๊บนึง
อ่าโอเค
เฮ้ยทุกคนประชุมด่วน มีเรื่องแล้วอะ
ฮะอะไรนะ
เรื่องอะไรอีกอะ
เออทำไมมีเรื่องแล้วอ่ะ
พี่ปาลองเปิดทวิตดูพี่
จะเปลี่ยนอะไรกันนักกันหนา ทำงานจริงจังกันหรือเปล่าเหอะ ปีปีนึงไม่เห็นมีผลงานอะไรกันเลย
งานกำลังไปได้สวยเลย มันเกิดเรื่องอะไรตอนนี้ คืองี้ อย่างนี้ทุกคนทราบกันดีอะตอนนี้เรากำลังโดนโจมตีจากคนภายนอกอยู่เว้ย ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องโดนมากขนาดนั้นอะ
ไปทำอะไรอีกแล้วอ่ะ
โดนแม่เขารุนแล้วล่ะเอาจริงตอนเนี้ย
ทำอะไรก็ดูผิดไปหมดอะ
โดนตลอด โดนทุกที
ทุกรุ่นนะบอกเลยโดน
ทำอะไรก็ผิดพวกเรา
จริง
ไอคนไม่ดีทำอย่างนี้ได้ไง
แย่
โอ้ไอไม่น่ารัก
มันชมพวกเราบ้างไม่ได้เหรอวะไอ้เหี้ย
ไม่ดีเลย
แล้วคือต้องรับทุกอย่าง
เหลือมั้งเอาจริง
ว่าใจเย็นก่อนแล้วกันพี่ มีอะไรค่อยๆคุยกันเว้ย แก้ปัญหาไปทีละจุดดีกว่าทะเลาะกันไปตอนนี้มันไม่เกิดประโยชน์เพราะว่าวันนี้กลับไปคิดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ายังไง เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนะปิดประชุมครับ
เดี๋ยวก็ขอเวลาเรียน เดี๋ยวก็ขอเวลาเรียน เดี๋ยวก็ขอลงไปทำงาน การเรียนไม่เอากันแล้วมั้ง เป็นเด็กกิจกรรมแล้วต่อไปจะไปทำอะไรกัน ไร้ความรับผิดชอบ
อดเอานะแหมน้อยนะต้องสู้นะอย่าท้อ วันที่ชีวิต เจอปัญหามากมาย เรื่องเลวร้ายเข้ามา ดังมรสุมพัดพา ทั้งเธอและฉัน เธอและฉันต้องสู้กันไป บอกกับหัวใจ ให้เข้มแข็งอย่าหวั่นใดๆเจ้าดอกมะลิหอมหอมเย็นเย็น จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ จะเป็นแสงที่สว่างสดใสให้เธอเสมอ ชีวิตมันเปลี่ยนไปแล้วนะมันยากแต่มันยากกว่ายากใด อดเอานะแหมน้อยนะต้องสู้นะอย่าท้อยืนหูและเข้าใจ สักกรรมจะผ่านไป บามาสักเต้าใดแค่รอมาลีคอยส่งกลิ่นหอมนะตรงนี้นะจะหอมและบรรเลงส่งความหวังส่งกำลังฮือไปเป็นบทเพลงความฮักที่ฮือกันมันเป็นความผูกพันดังน้ำที่คอยรินรดใจ ดอกมะลิ ดอกน้อย ให้เธอ ชื่นใจ สักวันฟ้างามเฮาจะได้พบกันใหม่ จะคอยจนถึงวันนั้น อดเอานะแหมน้อยนะต้องสู้นะอย่าท้อ ท่ามกลางสายฝน พายุร้ายกระหน่ำอาจบอบช้ำเจ็บปวดมากมายแต่เธอนั้นจะไม่เดียวดายเจ้าดอกมะลิหอมหอมเบาๆหากเธอเศร้าเราเป็นกำลังใจ จะเป็นแสงที่สว่างสดใสให้เธอเสมอ ชีวิตมันเปลี่ยนไปแล้วนะมันยากแต่มันยากว่ายากใด อดเอานะแหมน้อยนะต้องสู้นะอย่าท้อเรียนรู้และเข้าใจ สักกำจะผ่านไป บางมันสักเต้าใดแค่รอมาลีคอยส่งกลิ่นหอมนะตรงนี้นะจะหอมและบรรเลงส่งความหวังส่งกำลังฮือไปเป็นบทเพลงความฮักที่ฮือกันมันเป็นความผูกพันดังน้ำที่คอยรินรดใจ ดอกมะลิ ดอกลอยใครให้เธอ ชื่นใจ สักวันฟ้างามเฮาจะได้พบกันไหม จะคอยจนถึงวันนั้น จะอยู่เคียงกันเสมอ
โอเคครับทุกคน เป็นไงบ้างที่ประชุม
โอเค โอเค โอเคเลย
โอเค
รับทราบทราบ
ถ้างั้นเราไปลุยงานต่อเถอะ
สวัสดีครับวันนี้ก็คือ เบื้องหลังการถ่ายทำ
เวลาเดินมาเดิน
อยากสดมากตอนนี้ ตอนนี้กำลังแก้ปัญหา
เอาทุกคนตั้งใจทำงานนะ
พัด พัด เอาแล้วนะ ทีสอง take สาม action
มันยากนะมันยากว่ายากใดอดเอาเนอะแค่ไม่เนอะต้องสู้นะอย่าท้อเปิดใจลองดูเรียนรู้และตั้งใจ มาสักเท่าไร
คัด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 ต่อ
ฉันนะ
หนึ่ง action
จะให้ทุกทุกคนได้เห็นนะได้รู้นะ
ผมก็พูดนะว่าทุกคนตั้งใจ
ใช้เวลากี่ครั้งที่ฝึกฝน
ไอ้วันนี้ไม่มีบทพูดใช่ปะ
หนูมีแต่เต่า
เปิดทวิตดูดิ
ค่อยๆเรียงร้อยไป จากดูงดงามแต่เป็นได้เหมือนอะไร สกิสสกิโย
ไป น้อง